เลขยกกำลังคือจำนวนใดๆที่คูณตัวมันเองซ้ำๆ ดังตัวอย่าง ดังนั้นบทนิยามของเลขยกกำลังก็คือ ถ้า a แทนจำนวนใดๆ และ n แทนจำนวนเต็มบวก ก็จะเขียนได้เป็น a ยกกำลัง n เท่ากับ a คูณด้วย a ไปเรื่อยๆ เป็นจำนวน n ตัว เราจึงเรียก a ยกกำลัง n เป็นเลขยกกำลังที่มี a เป็นฐาน และมี n เป็นเลขชี้กำลัง สมบัติของเลขยกกำลัง ถ้า a และ b เป็นจำนวนจริงใดๆ โดยที่ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวก จะได้สมบัติของเลขยกกำลังดังบทนิยามต่อไปนี้ คุณสมบัติข้อที่ 1 a ยกกำลัง m คูณด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n จากคุณสมบัติข้อนี้จะเห็นว่าฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ยกตัวอย่างเช่น 5 ยกกำลัง 4 คูณด้วย 5 ยกกำลัง 3 มีค่าเท่ากับ 5 ยกกำลังด้วย 4 บวก 3 เท่ากับ 5 ยกกำลัง 7 นั่นเอง คุณสมบัติข้อที่ 2 ในวงเล็บ a ยกกำลัง m ยกกำลังด้วย n เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณด้วย n เมื่อเลขชี้กำลังซ้อนกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาคูณกัน คุณสมบัติข้อที่ 3 ในวงเล็บ a คูณ b ยกกำลังด้วย n เท่ากับ a ยกกำลัง n คูณด้วย b ยกกำลัง n ถ้าคูณกันในวงเล็บแล้วมีเลขยกกำลังข้างนอกวงเล็บ จะต้องยกกำลังแต่ละตัว คุณสมบัติข้อที่ 4 ในวงเล็บ a ส่วน b ยกกำลังด้วย n เท่ากับ a ยกกำลัง n ส่วนด้วย b ยกกำลัง n เมื่อ b ไม่เท่ากับ 0 ดังนั้นเศษส่วนยกกำลังต้องยกกำลังทั้งเศษและส่วน คุณสมบัติข้อที่ 5 ถ้าเลขฐานเหมือนกัน หารกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน ถ้าเลขชี้กำลังมีค่าเท่ากัน ผลหารจะเท่ากับ 1 ยกตัวอย่างเช่น 5 ยกกำลัง 7 ส่วนด้วย 5 ยกกำลัง 7 มีค่าเท่ากับ 1 กรณีที่เลขฐานเท่ากันหารกัน แต่มีเลขชี้กำลังของตัวเศษมากกว่าเลขชี้กำลังของตัวส่วน ให้นำเลขชี้กำลังของตัวเศษมาลบกับเลขชี้กำลังของตัวส่วน และถ้าเลขฐานเท่ากันหารกันอยู่ แต่มีเลขชี้กำลังของตัวเศษน้อยกว่าเลขชี้กำลังของตัวส่วน ให้เขียนในรูปเศษส่วน โดยมี 1 เป็นตัวเศษ และตัวส่วนเป็นเลขฐานพร้อมเลขชี้กำลังลบกันอยู่ คุณสมบัติข้อที่ 6 a ยกกำลังด้วย 0 มีค่าเท่ากับ 1 เมื่อ a ไม่เท่ากับ 0 เลขฐานเป็นจำนวนใดๆที่ไม่ใช่ 0 แต่มีเลขชี้กำลังเป็น 0 จะมีค่าเท่ากับ 1 เสมอ ยกตัวอย่างเช่น 3 ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 หรือในวงเล็บลบ 3 ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 มีข้อสังเกตที่น่าสนใจคือ ถ้าจำนวนในวงเล็บที่เป็นลบแล้ว มีเลขชี้กำลังเป็น 0 จะมีค่าเท่ากับ 1 แต่หากจำนวนที่เป็นลบ แต่ไม่มีวงเล็บ แล้วยกกำลังด้วย 0 นั้น จะมีค่าเท่ากับลบ 1 คุณสมบัติข้อที่ 7 a ยกกำลังด้วยลบ n มีค่าเท่ากับ 1 ส่วนด้วย a ยกกำลัง n เลขชี้กำลังเป็นลบอยู่ แล้วต้องการเปลี่ยนเป็นบวก ก็ต้องเขียนเป็นเศษส่วน คือ เปลี่ยนเอาไปเป็นตัวหาร นั่นเอง